สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันจันทร์นะคะพาเด็กออกมาเดินนะคะ พอดีเมื่อกี้ลมมานะคะต้นไม้ ใบไม้ก็ร่วงหล่นลงมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะเราถ่ายไม่ทันนะคะ เราเอาแค่ช่วงกับพื้นเลยเนาะ พาเด็กมาเดินแล้วนะคะเด็กทำธุระเสร็จเราก็เดินต่อนะคะ ดูเด็กๆเดินกันนะคะ หาคลิปกับเด็กๆหน่อยนะคะทุกท่านนะ นี่ใบไม้มันก็ ร่วงมานะคะ ก็เริ่มร่วงลงมาเยอะแยะแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม ร่วงหมดก็มีนะเหลือแต่กิ่งมันนะคะกำลังจะเริ่มออกมา ใหม่นะคะ ดูเด็กๆก่อนนะคะ แดง เดินนะลูกเดินนะ ลมกำลังมานะคะดูลมนะคะลมนะ ไปเดินต่อลูกเดินเดินเดิน เต้ง เต้งสู้ๆลูก เหมือนจะลงฝนนะคะทุกท่านเราก็เดินไกลมาจากบ้านเนาะ ถ้าฝนตกก็คงจะวิ่งกันอีกแล้วนะคะ พาเด็กมาเดินกันนะคะ ดูนะคะต้นไม้ต้นนี้นะคะร่วงหมดแล้วนะเหลือแต่กิ่งมันนะคะ จะฉายเดิน เต็งไม่ดื้อเราไม่ต้องผูกเชือกนะคะ ถ้าสาไม่ได้นะคะถ้าสาดื้อหน่อยนะ ก็ต้องผูกเชือกช้าๆนะคะ แต่ดื้อไม่ดื้อเขาก็ให้ผูกเชือกนะคะแต่ มันผิดกฎหมายเนาะ แต่เต็งๆเขาไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะ ถ้าโดนเตือนเห็นตำรวจเรียกก็จะอุ้มเอานะคะทุกท่าน ช้าๆเนาะ ช้าๆนะคือ ดมกลิ่นเพื่อนเขานะคะ ช่วยก็เป็นกำลังใจให้โยกด้วยเด้อนะคะโยกไม่สบายก็ เรี่ยวแรงเหมือนจะไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะแล้วก็เลยฮึดสู้นะคะ ทำงานซะเลยนะคะทำงานก็ลุกจุกจิกนะคะไม่อยู่เฉยๆนะคะ อยู่เฉยเหมือนจะไม่สบายประมาณนั้นเนาะ ช้าๆ เนาะ ช้าๆ ดูพี่เขา เขาไม่ดื้อนะ ช้าๆ ช้าๆ โห ออกกะเคย เวลาจุ๊บใจเลยก็ ไป เราเดินกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ <laughs> ต้องเสืองและตายเก๋าเลยจะมือกำออก นี่ก็ออกอะ ใส่ตัวตายทุกไหกำ คนที่ไหนอ้ามยันกับเขาอ้ามเก๋าไง 所以綁住佢。 ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เด้อนะ หมาเขาก็น่ารักนะ ชาชาก็ดื้อไปหน่อยนะ ชาชาหนูดื้อทำไมลูกฮะ เดี๋ยวหนูไม่มีเพื่อนนะลูกนะ ไอ้อะ ตาห้าชีที ไม่เต็งจามแล้วนะคะ คงจะต้องอุ้มพาเขากลับบ้านนะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ